คนเดินออกนี้เลยเหรอ
แฟนบอลกลับบ้านหมดเลย
เฮ้ยจะอยู่ได้ยังไงโซชาเนี่ย พังหมดแล้วชีวิตกูอ่ะ
กูจะแดกเป็ดมึงเว้ยคืนนี้นะเว้ยเมื่อกี้เขาบอกว่าลิเวอร์พูลจบ 2-0 คุณมองไง
2-1
โอ้โห แป๊ะเหมือนกันเลยสักกะลิน
กูว่า
เมื่อกี้
ลิเวอร์พูลบุกมาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
โอ้ภาคอย่างนี้มันต้องบอกผมมาถล่ม แล้วเส้นเนี่ยมันตีอยู่ไง เส้นหน้ามือย่าบอกแล้ว เพราะลายย่ามันเห็น
ยัง5-0อยู่ครับใจเย็น
อ่ะตอนนี้นะครับอยู่บ้านคุณนุ้ยเชิญยิ้มนะฮะเด็กหงนะฮะพี่นุ้ยกูจะแดกเป็ดมึงเว้ยคืนนี้นะเว้ยเป็ดเว้ยเป็ดเว้ยเฮ้ยเป็ดกาก
ถือว่าไงมึงอย่าคิดทะนงตัวไป
อยากเป็ดในบ้าน
กูบอกเลยไม่มีทางหรอก
เฮ้ยเป็ดกาก
ของกูหงเว้ยหง
หงมันไม่หงหรอกเป็ดกากผีแดกเป็ดเนี่ยฮะ
ไอ้โจยมานี่เดี๋ยวโจย
ไอ้นี่เด็กหงเหรอ
ยังไง
มันดูถูกทีมพี่ดูเสื้อ
นี่
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น วันนี้ผมมาเชียร์หัวหน้านะครับหัวหน้าผมนะครับเนี่ย
อะไร
อะไรมึงอะไร
มึงทำไมอ่ะเป็ดเนี่ยบอกเลยนะมึงแพ้ขาบ้านผีแน่
สนามโอทับฝุ่น
โอทับฟอร์ด
เดี๋ยวมึงเนี้ยมึงวิ่งกันขาวขวิดกูบอกได้เลย
แล้วจับแดกเป็ดเลย
แม่นี่
ไม่อยากเกเร
นี่นะถ้าบีบตูดนะมันก็ดังเฮ้ยนี่วิญญาณพ่อคุณแจ็คใช่ไหมครับ พ่อคุณแจ็คเข้ามาอยู่ในเป็ดย่างนี่แหละครับ เอาแล้ววันนี้รู้หรือเปล่าว่าทีมของลูกชายจะแพ้
เฮ้ยไม่แพ้ดิวะเฮ้ยไม่แพ้ดิวะ
กูติดตามหลายครั้งแล้ว
ทำไม
ทำถ่ายคลิปถ่ายนู่นถ่ายนี่ลงไอจีโอ้โหทำเป็นสั่งการเป็นโค้ช
ใช่
มึงก็ไม่ได้รักแมนยูหรอกกูบอกให้มึงไม่ใช่เด็กผี
นี่ผมเด็กผีจริง
มึงเด็กผียังไง
อ๋อนี่ไง ผีพอไหม
ไม่พอถอดหมวกดิ
แดกเป็นโชว์แม่งเลย
เด็กผีเหรอ
เด็กผีพ่อมึงเหรอ
นี่ไง
กูเด็กส่งมะม่วง
เอากลับไปเลย
ทำไมอ่ะ
เสือกใส่เสื้อแมนยู
เอาชอบแมนยูอ่ะ
ตอนนี้ทีมไอ้แมนยูใครคุมทีมอยู่
อะไรชาชาเนี่ย
ชาชัก
ชาชักพ่อ
เอ็งก็บอกชาชา
ชาเพื่อน
โอ้เรียกว่าหน้าโซชา
บีบหาแม่มึงเหรอ แล้วใครถูไอ้สัตว์
เป็ดพากันเยี่ยวแตก
เดี๋ยวเพื่อนผมมาอีก2 คน
ใคร
ผู้กำกับเอ็กผู้กำกับเอ็กที่อยู่กับหม่ำจกมกแล้วก็เจี๊ยบเชิญยิ้ม
ตีนไก่
เต็มตีนเดี๋ยวเต็มตีน
เขาจะมาด้วยเหรอ
เออ
เป็นไปได้เจอกูแน่
มึงอย่าคิดว่ามึงพากันมาเยอะนะพี่ธงพี่เทพไอ้เอ็กซ์ไอ้เจี๊ยบนะ
ทั้งหมด
ไม่ใช่กูไม่ได้มีแค่โจอี้นะเว้ย
มีใคร
พี่ให้ผมโทรหาพ่อผมไหมเอาคนแอฟริกาเลยทั้งหมดรังดำมาหมดเลยไอ้พวกมาแน่มานี่มานู่นมานั่นก็จะมาหมดแล้วครับ
กว่าจะมาเนี่ยนะไอ้เหี้ยคู่เนี้ยเตะฤดูกาลหน้าแล้วนะ
เออ เดี๋ยวไปเจอกันที่โซฟาแล้วมาดูกันแมนยูลิเวอร์พูลคืนนี้
ไปเจอหน้าสนามขอบสนาม
ได้แล้วจัดให้
ได้เลย
ไปลูกพี่
ไป
เดี๋ยวให้เด็กแมนยูอีกหนึ่งคนนะครับคุณเบียร์ใบหยกนะฮะสวัสดีครับโอ้เด็กแมนยูนะฮะคุณเบียร์ใบหยกนะฮะ วันนี้สั่งเจ๊แดงมากินด้วยแดงเดือดไงก็เลยต้องสั่งเจ๊แดงไง เดี๋ยวกินตอนดูบอลพี่ว่าไงวิเคราะห์บอลหน่อยครับคุณเบียร์ครับ
น่าจะสูสีมากแล้วก็โรนัลโดจะเป็นคนชี้ชะตา
เฮ้ยคุณอย่าเสียงกลัวดิครับคุณเบียร์คุณเด็กผีคุณต้องคุณเด็กผีคุณต้องใจหน่อย
ไม่คุณออกตัวแรงเกิน
เอา เราต้องอย่ากลัวนี่พี่กลัวไปเจอเด็กหงมันข่มเยอะไงคิดว่าจบยังไงคิดว่าสกอร์จบไงพี่เบียร์
1-0
ใครชนะ
แมนยูดิ
โอเค love love ครับพี่เบียร์เจอกันในสนามครับ เจอกันครับแมนยู
วันนี้ต้องมี 3-4 เม็ด
อุ้ยแมนยูเราอยู่แล้วพี่ไม่แต่เอาจริงนะผมไปบ้านคนอื่นพี่หม่ำนะพี่โหน่งนะมีของกินอย่างดีเลยมาบ้านนุ้ยแม่งไม่ไหวว่ะของกินแม่งไม่มีเลยพี่
โต๊ะอาหารว่างไง
ใช่อาหารว่างจริงๆนี่ถามจริงนะมาที่บ้านไม่มีกะไม่มีอะไรให้กินเลยไง
กูนึกอยู่แล้วมึงต้องพูดแบบนี้
เห็นไหม
ใช่ไงมันไม่ต้อนรับไง
มันต้องไปแบบพวกผลไม้ได้ไหม
ผลไม้ก็จะโอเคเพราะมันไม่อ้วนโอเคเอามีหรือเปล่าล่ะ
นี่โจอี้เขาก็กินมัง
มังสวิรัติ
มังสีโส เดี๋ยวเอาผลไม้มาให้
เอาผลไม้มาเลย
เจ้าของ PS Studio เลยเหรอ
เครื่องเสียงดีมากเลย PS Studio บ้านหม้อเนี่ย
มานี่เลยบอกไปเลยบอกไปเลยเชียร์ใคร
ลิเวอร์พูลอยู่แล้ว
พูดไปเลยว่าตอนนี้ผลงานลิเวอร์พูลเป็นไง
ตอนนี้ก็ไม่แพ้แมนยูมา6นัดแล้ว
โอ้โห เดี๋ยว
สถิตินี่เขามีไว้ทำลาย
ใช่
เป้าหมายมีไว้พุ่งปิด
พุ่งชน
คนบ้า
ถ้าตลกนี้ไม่ต้องกินแล้ว
ทำไมเล่า
กินอะไรอยากกินอะไร
ไอ้อ่างเงา
องุ่น แต่พี่เทพเดี๋ยวผมป้อนให้
เนี่ยเคยรู้ใจ
มา
ตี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 
เฮ้ย โอ้โหโยนให้กินได้เลยเนี่ย เฮ้ย
โป๊ะเลย
เด็กผีมันเก่งอยู่แล้ว
1 2 3
ไม่
อร่อย
ไม่มีฟัน
โอ้ตายช่องกูอย่างนี้หาตาย ยูทูบแจ็คแฟนฉันละ
เลือกผลไม้
เด็กเคอาร์มาแล้วเด็กเคอาร์มาแล้วแมนยู ขอเสียงเด็กแมนยูหน่อยลูกว้าว
เดี๋ยวคุณรู้ไหมปัญหามาจากไหนกองกลางของมึง
ทำไมอ่ะ
ไอ้พวกมาควายมาควายอะไรพวกนี้
แม็กควาย
แม็กควายในกองหลัง
พลาดตั้งแต่เลสเตอร์ซิตี้แล้ว
โอ้ยมันเก่าแล้วนะ
มันเป็นรูที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย
มันเป็นฟุตบอลที่แบบว่าจะให้ใครชนะก็ได้
นี่คุณเล่นไล่โค้ชหรือเปล่าก็
ไม่ได้ไล่โค้ช
ไม่ได้ไล่โค้ชอ่ะ
แต่อยากให้มันออกโซชาเนี่ย
ถ้าคุณพูดความจริงกับเขาก็ได้ไม่ใช่จะแพ้เลสเตอร์จาก 2-2 เป็น 3-2 4-2 คุณหลับอยู่หรือเปล่าคุณหลับอยู่หรือเปล่า
เนย์ม่าร์ซาร่าได้ข่าวกำลังมาเนี่ยเล่นฟอร์มไม่ออกก็แมตช์นี้แหละเพราะในบ้านแมนยูเนี่ย
โอ้เดี๋ยวดูฉุดกระชากลากเลย
ราคาเท่าไหร่
เฮ้ยไม่มีการพนันนี่
การพนันไม่แนะนำให้เล่นนะพ่อผมเนี่ยเป็นคนสอนผมเลยบอกแจ็คเอ้ย
ให้เลิก
บอลนะมันมีแต่จนกับจนพรีเมียร์ลีกนี่ไม่ได้กินเงินพ่อผมนะ
โอ้โหไม่เล่นแล้วเหรอ
หมดตั้งแต่บอลโลกแล้ว
โอ้ยพ่อ
กะปิโวที่จะสั่งมาแล้วก็ดูบอลไปด้วยไง
เพลินเลยอ่ะ
นี่ พุ่งกับเอาอะไรป่ะ
ได้ดิไม่มีปัญหาดิสั่งได้ยังไงเนี่ย
สั่งได้ Line @popvers @popword49 รายละเอียดอยู่ใน Line แอดหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวให้เจ้าของเขากัดมะม่วงให้เสียงดังกึ๊บดิ
ลองดูดิ
มะม่วงว่ากรอบจริงหรือเปล่าว่ามะม่วงกรอบไม่กรอบ
ทุกชิ้นในกล่องของเรา
ดูครับ
อุ้ย
ฝันก็ไม่มีเรียกกรอบได้ไงวะ อายเหรออายเหรอ
เจ็บ
ให้พี่วิเคราะห์หน่อยรูปเกมวันนี้เป็นไง
คือเป็นทีมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่พร้อมที่สุดแม้กระทั่งประตูสำคัญมากเซฟแบบสุดยอด แล้วก็กองหน้าจะเลือกเอาตัวไหนมาใช้ก็ได้
วันนี้เป็ดเข้าเล้าไหม
เป็ดเชิญยิ้ม ตายตั้งแต่นอกเล้าแล้วตายตั้งแต่นอกเล้าแล้ว
นี่บอกก่อนนะ FC นะเราถ่ายกันคืนนี้นะแล้วเรา on วันจันทร์นะดูนะนี่เวลานี้นะ 3 ทุ่มนะครับผมวันที่ 24 นะฮะนี่เราถ่ายวันนี้พรุ่งนี้ on เลย บอกเลยว่าพี่เทพก็วิเคราะห์ว่าแมนยูเนี่ยผมบอกเลยว่า
ดีกว่า
ในบ้านยังไงเราก็กินขาด
ผีจะไม่ได้ผุดได้เกิดกูจะจับผีถ่วงหม้อแม่นาค
โอ้เป็ดโดนล้อกาบกาบนี่เละนะโดนล้อกาบกาบนี่เละนะ เป็ดกากวิเคราะห์ดิ
อ่ะโจอี้ก่อนเลย
ผมว่านะวันนี้
ฟังนะ
สำหรับผมอ่ะ
วิเคราะห์แบบแอฟริกา
น่าโซนี่เด็กขนาดคากันนี่เด็กขนาด
เดี๋ยวแล้วใครจะฟังรู้เรื่อง
นี่ไงบาสแปลไง
เป็นแปล
แปลเอาแปล
คากันยังสู้ย่องกันนะสกินสลับบังบุลึงบังขนาดกะขมาเนี่ยเด็กแมนยูอันเดลิเวอร์พูลไปจะบันี่มึงขนาดกะกันนี่เด็กขมาไอ้นี่จะก็บ้า
เดี๋ยวมึงให้โอกาสมันบ้างได้ไหม ไอ้ที่เอาน้อยๆสั้นๆเอายาวเลย
ก็บอกเลยบอลลุงย่องกะไปจะบันี่
บอกลูกบอลลูกกลมอะไรก็เกิดขึ้นได้
น่าก็ขมานี่เด็กกันนี่ย่องนี่นะกะโคตรแค่หนักกันนี่เด็กขมาสุดกับกูด้านนี่
บอลก็มีซ้ายมีขวาแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องยิงแน่นอนหนึ่งลูก
เยี่ยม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 
พูดอีก
มึงขนาดก็ขมานี่เด็กกันนะน่าก็ได้เสด็จมึงได้เสด็จมาเน่นอนเลยซาร่านอนเลยสกันมาเน่มาเน่
ผมมีทั้งมาเน่มีทั้งซาร่ายิงคนละ2 ลูก
โอ้ยเหมือนสองเลยเหรอ
จุกรูจุกรูนี่สบายนะมอกนี่กัน
เขาว่าอะไรนะ
ขอเที่ยวจริงขอแบบวิเคราะห์แบบชัวร์ๆเลย
วันนี้ลิเวอร์พูลก็มีตัวเยอะแยะมากมายนะครับมีซาร่ามี
ซาร่ายาแก้ปวด
ไม่ใช่ ซาร่าลิเวอร์พูลวันนี้นะฮะถึงจะมาเยือนแต่ว่าสภาพทีมนี่พร้อมกว่าปีที่แล้วเยอะมากนะครับปีที่แล้วเนี่ยตัวเจ็บเยอะกองหลังฟานไดก็เจ็บนะครับแต่ปีนี้ครบเลยรับรองว่ายิงแมนยูนี่2 ลูกอย่างต่ำแน่นอนพี่นุ้ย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 
โดนล้อกาบกาบนี่เละนะโดนล้อกาบกาบนี่เละนะ เอาดีไหม
ยังไง
ถ้าแพ้ปุ๊บขออย่างเดียว
อะไร
ใส่ปี๊บแล้วลงไอจีเอาไหม
เอางั้นเลยเหรอ
ใส่ปี๊บไง
เอาว่าใครแพ้เอาปี๊บคุมหัว ลงไอจี บ้าแล้ว
ให้จริงเถอะ ขอให้จริงขอให้จริง
ไล่กูเลย สโมกยัง
ลองนะขออนุญาตถอดแมสนะเพราะเมื่อกี้สโมกมาแล้วอะไรวะ
บอกมันไปที่ว่าแมนยูพิษสงเป็นไงไม่ต้องตั้งตัวเลยเอาแบบจากใจ
เอาจากใจ
อันนี้คือจากใจเลยนะรู้สึกว่าแพ้ติดต่อกันมาแล้วทีนี้โซชาเนี่ยคือวัดแล้วล่ะจะอยู่ได้แล้วไม่ได้ก็คือนัดนี้แหละแต่ทำคำว่าแดงเดือดอะเจอกันเมื่อไหร่ก็มันเมื่อนั้นไม่มีขาดไม่มีขาด
ไหวเปล่าไหวเปล่า
เอาอยู่เอาอยู่นี่ผมกินนี่อยู่
เนี่ยไปลิเวอร์พูลปลอม
นี่แหมผมมันเชียร์หัวหน้าผม
จริงๆนะพี่บอกว่าลิเวอร์พูลเตะในบ้านเนี่ยเตะในบ้านแมนยูอ่ะไม่มีความกดดันเลยพี่บอกให้
เมื่อกี้เขาบอกว่าลิเวอร์พูลจบ 2-0 คุณมองไงสกอร์วันนี้แมนยูเป็นไงครับผล
แมนยูชนะ 2-1
โอ้โหเป๊ะเหมือนกันเลยสักกะลิ
เมื่อกี้นี่บอกว่า 2-1
มันจะมาพลิกได้ยังไง
ตอนแรก
ไม่พลิกหรอกคำว่าเจ้าบ้านเนี่ยอยู่แล้วแหละมันบ้านสีแดงอยู่ผู้ไทยได้
เพราะว่าผู้จักกับพ่อมึง ไอ้ก็จะไม่ผมสงสารโซชาแมตช์สุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะไป
วันนี้เป็นชี้ชะตาเลยแหละเพราะฉะนั้นนัดสำคัญแบบนี้โซชาพลาดไม่ได้
ไม่ได้สงสารเขาอยากให้เสมอ
คุณจะสงสารทำไมเขาชนะอยู่แล้ว
แพ้ก็รักแมนยูตั้งแต่
แพ้โกนหัวไหม
พ่อมันที่จะ
พี่เทพอาจจะต้องกลับก่อนเพราะวัดปิด
วัดปิด
เดี๋ยววัดปิดเดี๋ยววัดปิด
ถ้าฝั่งเราแพ้นะครับฝั่งเราแพ้เราใส่ปี๊บลงไอจีใจไหม
ไอ้แจ็ค
แล้วเสมอล่ะ
หัวมึงใส่ได้ป่ะเล็ก
ใช่เราไม่ต้องใส่ที่อย่าพูดสิมันเป็นลาง
ไม่มั่นใจ
สักกลิน
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
เฮ้ยมั่นใจมั่นใจ
ใจเนี่ยนะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเข้าได้
เฮ้ย
ลาง
นี่เหี้ย
โอเคเดี๋ยวรอนะครับผมตอนนี้อีก15 นาทีบอลจะเริ่มเดี๋ยวเราให้พักก่อนแล้วก็ดูว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะลงสนามแมนยูเราต้องสู้นะอ่ะเดี๋ยวพักสักครู่เดียวครับ เฮ้ยยังไงไอเด็กผีครับคุณเกตวรินทร์อีกคนหนึ่งครับสวัสดีครับคุณเกตคุณมองไงครับกับเกมในวันนี้ครับแมนยูลิเวอร์พูลครับ
มองเข้าข้างตัวเองครับผมขอทายสกอร์แมนยูชนะ 2-1
เหมือนผมเลยอะ
แต่ถ้าให้ผมพูดแบบสมมติว่าเป็นนักวิจารณ์นะพูดตามความจริงเลยนะโอกาสที่ลิเวอร์พูลชนะมีสูงถึง 70%
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกตวรินทร์
<laughs>
เกต
เห็นไหมเห็นว่ายังวิเคราะห์แบบพี่ไอ้เวสเป็นไง
เฮ้ยอย่าไป กลัวเป็ดไม่
ลิเวอร์พูลฟอร์มเขาดีมากและทีมแมนยูฟอร์มไม่ค่อยดีโอกาสลิเวอร์พูลชนะมีสูงถึง70โอกาสเสมอ ให้สักประมาณ15โอกาสแมนยูพลิกชนะให้15
เฮ้ยคุณผี เฮ้ยเป็ดอะไรเล่า คุณอย่าดิคุณอย่าไปกลัวเป็ดดิคุณเกสเป็นตอบเป็นแนวพระเอกเนี่ย
ไปแช่น้ำรอก่อน
แต่ผมว่า 15% ที่แมนยูจะชนะแม่งเป็นความจริงเว้ย
เดี๋ยวรู้อ่ะสรุปไปสรุปผลเป็นไงผล
แมนยูชนะ 2-1
โอ้โหจบนะ
เดี๋ยวดูพลิก
เดี๋ยวดูพลิกนะ
2-1 อาจจะมาฝั่งลิเวอร์พูล
พี่นุ้ยแม่งลิเวอร์พูลเว้ยเดี๋ยวเจอกัน
อาจจะมาฝั่งลิเวอร์พูล2
เดี๋ยวรู้
แต่เดี๋ยวรู้ดิ
เอาไหม
เอาดิเอาเว้ยเฮ้ย
5 ที 5 ทีเกสเดี๋ยวเจอกัน ขอเสียงแมนยูหน่อยเร็ว
แต่หน้าเป้าคือคริสเตียโนโรนัลโดครับ
ฉายาใหม่เลยพี่เจี๊ยบ เจี๊ยบ 2,000 เฮ้ย เฮ้ยอย่าเคลียร์เฮ้ยเคลียร์ก่อน
พี่นุ้ย
เฮ้ย
พี่นุ้ย เดี๋ยวเช็ค VAR นิดนึงพี่นุ้ยเดี๋ยวเช็คตรงนี้เลยเช็คตรงนี้เลย
ไม่รับ
โชต้าให้ซ้ายยิงเตะเอายังมีอีกแล้ว
โอ้ย
ไม่รู้ ไม่รู้ว่า
เราอยู่สปินบอล
เสียงนักคอมมาแล้วไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ใช้เวลา พอสมควรเลยทีเดียว
ดูดิ
เอาดิ
ตายแล้ว
โอ้โหจ้างก่อนเตะ
ไหลไปน้ำเลย
มีแดงเดือดไหนที่
ไหลไปน้ำ
ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
โอ้โหนี่เป็น ประวัติศาสตร์ครับ แล้วโมฮาเหม็ดซาร่ายิงอีกแล้วครับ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 ทุกประตูของเขาตอนนี้มันกลายเป็น
พักพอคัดเลยปิดรายการเลย
มึงไม่ออกให้พูดก่อนเหรอ
บอกมันกลับไปดูต่อครึ่งหลังที่บ้านมีครึ่งหลัง
เขียนว่าอะไรดีที่ปกอ่ะ
ผีตายคาบ้าน
ผีตายคาบ้าน
สั้นๆคม
มึงทำยังไงก็ได้เอา
มึงอยากทำเหี้ย
เอารูปกูออกมึงจะลงแคปชั่นอะไรก็ได้เอารูปกูออก พังหมดแล้วชีวิตกูอ่ะพังหมดแล้วชีวิตกูอ่ะพังหมดแล้วชีวิตกูอ่ะ
ปิดรายการเลยไม่ถ่ายแล้ว อะไรอ่ะ
เละ
ดูใส่ก้อย ไม่ต้องกลัวเคลียร์ไปก่อน
เมื่อกี้เขาบอกว่าลิเวอร์พูลจบ 2-0 คุณมองไงสกอร์วันนี้แมนยูเป็นไงครับผล
แมนยูชนะ 2-1
โอ้โหเป๊ะเหมือนกันเลยสักกะลิ
แล้วเส้นมันตีอยู่ไง เส้นหน้าตัวย่าบอกแล้ว อะไรย่ามันเห็น
ยังห้ามผู้หญิงครับ เข้ามาด้วยลงมา
อะไรของมันวะ
เห็นไหมมันแรงกันดูตรงนี้เพื่อนสูงด้วยสูง
แล้วบอกบางสไตล์นี้
เพราะปลาเป็นแบบนี้บ่อย
ไปไหนกันนี้เลยเหรอ
แฟนบอลกลับบ้านหมดเลย
เฮ้ยจะอยู่ได้ยังไงตัวชาเนี่ย
ไม่พวกเราเนี่ยจะไล่โค้
นี่เด็กหงนะไม่ใช่เด็กผีนะเนี่ย
เฮ้ยกูว่ากูกลับด้วยดีกว่าว่ะ ไอ้สัตว์รถไฟเต็ม
ยังกลับไม่ได้
รถไฟเต็มรถไฟเต็ม
แล้วคุณขับรถได้ต้องเอาปี๊บคุมไปอ่ะพี่ก็ขอแสดงความตกใจด้วย
เสียใจครับจบนะฮะ
จบนะครับ
ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้จริง
เกมคือเกมแพ้เอาปีมา ปีมา
เอ้านะว่าจะใส่พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ลงไอจีไงลงพรุ่งนี้
อันนี้คือของกู
ใช่ ไปลูก
เจี๊ยบเขารู้ไหมว่าเขามาเขาต้องใส่อะไร
เจี๊ยบ
มึงไม่เคยบอกกูเรื่องนี้เลยเนี่ย
สองคนเลยสองคนเลยไปไอ้เราไม่เกี่ยว เราไม่เกี่ยวครับ
นะครับ
ลิเวอร์พูลบุกมาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอ้ภาคอย่างนี้มันต้องบอกบุกมาถล่ม
เออใช่นะ
โอเคครับ
เยี่ยม
ไม่เป็นไรนะแจ็คนะ
ไม่เป็นไร
เอาใหม่
แพ้เป็นพระชนะเป็นไม้สัตว์
เฮ้ยชอบนะอันนี้ชอบนะ
ไอ้พวกกล่องนี้ก็ไปใส่ตีนไก่กูไป
เอาไปเลย
นี่ใส่กระดูกไก่พี่เจี๊ยบ
เนี่ยเอาไปใส่ตีนไก่
เอาไปไอ้เหี้ยเอาไปหนกหูรถ
ไม่ต้องใส่อย่างนี้ออกจากบ้านฝากช่องน้องหน่อยนะครับธุรกิจตอนนี้เป็นไงฮะ
ตอนนี้ดีมากฮะครับฝากธุรกิจด้วยกันแล้วกันวันนี้ก็เชียร์บอลแบบสนุกแพ้ก็คือแพ้
ฝากเลย ใช่
นะฮะมันไม่ได้มีนัดเดียวใช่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 ก็ฝากไป
นะ
นะฮะฝากน้องโปรโมทด้วยนะฮะเตี๋ยวเต็มตีนนะครับที่คลอง4ครับเปิดทุกวันตั้งแต่9โมงจนถึง5โมงเย็นนะครับ
ตีนเป็ดขายไหม
ตีนเป็ดไม่ขายขายทำเหี้ยอะไรนะมึงจะเอาเป็ดมาพูดมาล้อเขาทีมเขาสูงส่ง
ฝากด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ช่องแจ็คแฟนฉันแล้วครับเดี๋ยวเราลากันไปด้วยคุณปี๊บออกไปนะฮะ
ครับผม
โทษนะพี่นุ้ยขอบคุณนะพี่โจอี้ขอโทษนะครับ
ครับ
เจอกันอีกนะเจอกันอีกเจอกันครับ มาอีกนะจ๊ะ บุยบุย